ครับผมเนาะ ขึ้นสิมาสรุปให้ได้พี่น้องเด้อสำหรับอ่า แนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนครับผมเนาะ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกเน้นมาแล้วครับผมเนาะ ก็อย่าลืม
ครับ
เนาะ ตัวที่
ครับผม
วงกลมให้ก็คือเน้นๆได้พี่น้องเด้ออย่าลืมเด็ดขาด
โทรมาจากไหนเลยครับผมมา
สองแปดสอง
ผู้ใดล่ะ
เก้าสี่สอง เนาะไปหยิบจับ
โทรผิดหรือเปล่าครับ
รัฐบาลไว้ครับผมเนาะสำหรับอืม
อืมใช่
เบิ่งเนาะเลขพี่ยักษ์โต
อืม
เบิ่งให้แน่นั่นน่ะ
แต่วันพรุ่งนี้ก็จะถ้าถ้าเลี้ยงมดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าได้เอาหินนั้นเข้ามาข้างในมดแล้วก็จะล้าง
ค่ะ
ล้างมดวันนี้มันอาจจะ
โอ้เพิ่งจะตั้งดิ
บ่สะอาด
แม่น
เพิ่งจะตั้ง
ตั้งใหม่แต่ยัง
เพิ่งจะตั้งเพิ่งจะจัดเรียงแอดก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เพิ่งจะจัดเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เดี๋ยวตัวนั้นมาใส่นี่ก่อนจังค่อย
อืมสวย
เพิ่งจัดเลี้ยงเนาะ
อ่า
จัดเลี้ยงใหม่ๆ
สวยมากเลย
ครับผม
นะ
ทำวันนี้
เพิ่งเพิ่งเพิ่งทำนะพ่อเนาะ
ครับผม
เพิ่งทำวันนี้
แมนแมนแมน
อ่า
อ่า
แล้วก็สิว่าล่างมา
ตอนรับ
จัดแจ้งให้เรียบร้อย
งวดนี้ถูกสามตัวบนสองตัวล่าง
ครับ
อื
อืม
อืม
ม
พ่อใหญ่ผมก็จะปลื้มใจแล้วบัดนี้
อ่า
อ่า
เนี่ยด้านนี้
<laughs>
สายบุญ
เอากำลัง
เรียบเรียง
กำลังเฮ็ดพี่น้องอันนี้ละฝีมือคนทำครับ
ครับ
อ่า
เนาะ คนทำ
ก็
โอ้
ระดม ระดมมันสมองด้วยสี่คนห้าคน
ครับผม
ค่ะ
ช่วยกันคิด
อืมอืม
ใช่หนุ่มใช่หนุ่ม
เออชายหนุ่ม
อ่า
สี่หนุ่ม
กับลูกกับหลาน
แมนค่ะ
ครับผมเพราะว่าหินก้อนนี้เติบอยู่เนาะพี่น้อง
อ่า อ่างานหนัก อืม
อืม
งานหนักก็ต้องอาศัย
มาซอยที่บ้านจอกหลอกนะพ่อ
อ่า
เนาะ
เนาะ
ใช่
ลูกหลาน
อืม
มาซอยกันมาสัตว์ด้วยพี่น้อง
แมนแมนแมน
นี่เนี่ยก็จะได้เอาแก้วสารพัดนึกให้เขาบ้างเพราะว่า
อืม
มันจำเป็นเนาะ
ค่ะพ่อ
ครับผม
อ่า ค่าแลกแรงงาน
โอ
มา
เจ้าของก็ทำเองไม่ได้
้
โอ้บ่ได้แล้วครับ
อ่า อืม
หินก้อนบักใหญ่เลยเนาะ
แมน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 ้
โอ
ผมมายก
โอ้มันก็จัดได้สวยอยู่นะไม้เนาะ
อ่า ฮะ
อ่าจัดได้สวยอยู่
จนเขาบอกว่าจะทำไงเนาะเดี๋ยว
เออแอดก็
<laughs>
จะพาทำ
นึกไม่ออกนะ
อ่า
อ่า บางคนถามว่าจะได้ใช้ปูนไหมเอาไปมาไม่มีปูนสักกระสอบ
โอ้
อ๋อ
จัด ขัดกันเข้าไปขัดกันมาอยู่เลยแบบ
อ่า
อ่า
ตั้ง
นี่
เรียงกันเป็น
อืม
อันก็อยู่แข็งแรงแล้วเนาะ
อืม
ต่อไปพ่อใหญ่ว่าถ้าหามาอีกก็จะมาทำกุฏิเหมือนกับถ้ำด้วยเราบอก
โอ้
เราจะมาเลี้ยงขึ้น
ครับผม
เออ
โอ้
เราเอาลงไปก้อนตรงข้างล่างพอดีเนาะก้อนหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ฮะ
เอาทำเป็นถ้ำเลยเหรอ
ตรงตรงโพนนะเนาะ นึกถึงวัดที่เราไป
<laughs>
เออเออ
โอ้ทำเป็นถ้ำเลย
ที่ปู่นั่งนะวันนั้นนะ
อืมแต่ว่าถ้าเราเอาเข้าไปในนั้นเราต้อง
อืม
เสียต้นไม้หลายต้นอยู่
โอ
ใจแล้วลบ
เพ้ราะว่าทางเนาะทางรถ
กิ้งไป
<laughs> อ่า
โอ
หมูบ่ได้ทางรถแล้ว
้
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ครับผม
อืม
รถถ้าไม่มีทางมันเข้าไปไม่ได้เจ็ดแล้วโอ้
อ่า อ่า
ก็ไม่แน่หรอก
อ่า ไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อย
ๆครับผม
ค่ะ เดี๋ยวรอชมอันนี้ก่อนเนาะพ่อ
ๆดู ดูดูขนาดนี้เขายังจะเอาเข้ามา
ครับผม
ให้หมดให้ได้
อืม
อ่าอันนี้ก็ก็ยัง
อ่า ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
ทยอยได้พี่น้องกำลังทยอย
คิดทีแรกเอามากองที่เขาก็ว่าโอ้ยจะเอามาจังได้เนาะว่างั้นเออก้อนมันใหญ่
อ่ะ อืม เมื่อเมื่อวานแอดมาก็วันก่อนเนี่ยก็ยังเห็นอยู่เลย
อืม
มาวันนี้เรียงเข้ามาแล้วเริ่มเรียงเข้ามาลำ
อืม
เริ่มนำมาเรียงแล้ว
วันพรุ่งนี้ก็ คิดว่าจะแล้วอยู่
อืม
เราก็แล้วเท่านี้เราก็พักไว้ก่อน
อืม
อ่า ค่อย มีโอกาสก็ทำต่อไปอีก
อืม
อ่า
อ่ากูได้มีหลอกเอามาให้สร้างเนี่ยมาสั่นเนี่ย
อืม
ว่าเอามาให้ทีมงานเนี่ย
โอ้
อืม
ลอกก็ไปให้ช่างหน่อยมันก็หมดแล้วนั่นแหละ
เออ
หลอกเลยหลอกเลย
เออ
หลอกชักเลย
อืม
อืม
ก็ก็ใกล้เนาะก็จะได้บื้นก็จะ
<laughs> ล้าง
ล่างอีก
อืมล้าง
เนาะ
อืม มันก็จะ
ล้าง ถ้าว่า
ค่ะ
คนไหนเนาะ ที่เขามีของรักษาหรือมี
ค่ะ
พลังจิตพลังทิพย์ อาจจะมาลูบเห็นตัวเลขก็ได้
อ
อืมื
ม
ผู้ผู้ที่มีจิตสัมผัสเทวดารักษานะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
อาจจะมา อย่างแม่
อืม
ตะเคียนอย่างนี้
อ่า
คือผู้ใดเดินทางมากก็สามารถมาลูกได้
อืม ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
มารูปได้
อืม
อ่า
อืม
โอ้ เดี๋ยวไปก็เป็นเป็นธรรมเพิ่นเลยแล้วปูนี่
เป็นแต่น่าดูอยู่
อื
อ่าอ่า
อ่า
ม
ครับผม
นี่แหละ
เนาะ
ที่ว่าพูดว่าจะเอาหินหินมาเลี้ยงให้เป็นถ้ำได้เดี๋ยวถ้าได้เลี้ยงตรงนั้นอีกสูงอีก
ครับผม
ยิ่งจะงามมัน
อืม
อืม
กำลังพยายามเลี้ยงมาอยู่
ใช่ ค่อยๆ
เพราะว่าก้อนใหญ่อยู่เนาะพ่อเนาะ
อืม ก้อนใหญ่
อืม
พวกนี้ก็จะเลี้ยงเท่านั้นให้ได้เลี้ยงนี่ให้ได้อ่า
อืม
เห็นไหม
อืม
ตัวนั้นเราจะทำแบบไหนก็ได้แต่ขอให้ตรงนี้ให้มันเป็นถ้ำไว้ก่อน
ครับผม
อืม
อืม
เอ่อเอ่อมีหินรอบๆเนาะ
ใช่
อืม
เอาหินมาตั้งเรียงกันเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ใส่ปูนบ่ได้ใส่หยังเลยเนาะเอามาตั้งเสียบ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 
อ่า
อืม
อยู่อีกติ่ง
นี่แหละ ที่เจ้าภาพส่งเงินให้
ค่ะ
ครับอืมก็ได้มาใส่สิเนาะปูเนาะ
อืม เออก็ได้มาใช้งี้แหละ
เอฟ อืมเอฟ ซี
เอฟ
อ่า
ช่วยกัน
ซี อ่า
ถ้าไม่มีก็
เพื่อได้มีบุญร่วมกันอีก
หินก็ไม่มาเหมือนกัน
โอ้ยค่ะ
อ่า
หินก็ไม่รู้เราจะหายังไง
นู่นแหละมันไกลเนาะ
อื
ครับผม
ม
ภูเขาเนี่ย
อืม
อืม เพื่อได้ร่วมบุญร่วมกันพี่น้อง เอฟ ซี ที่วังจอกหลอก
อื
อ่า
นี่แหละปู่
ม
ต่อต่อไปมันไม่แน่มันอาจจะมีถ้ำฤาษีก็ได้
กับกำลังเฮ็ดอยู่
โอ
โอ้
เอ้ อต่อไป
มีหลายองค์เลยเหรอปู่มีหลายตนเลยเห
เออ
อาจจะมี
รอคะ
เดี๋ยวนี้หลายดิ
อ
อืมื
ม
ยังจะมานี่ก็
ค่ะ
อีกอย่างน้อยก็ห้าองค์อ่ะ
โอ
ปู่ฤาษี
้
ที่วังจอกหลอกนี่เลยพ่อ
ใช่
โอ
ยัง้ไม่มีคือประจำเลยห้าองค์
อื
อืม
ม
แต่เยอะกว่านั้น
โอ
อ่า
อืม้ แต่ก็จะมีฤาษีเดินดง
อืม
โอ้
อืมชื่อเพิ่นหรือพ่อฉายา
อืม ใช่
<laughs>
โอ
องค์จ้ริงเลยเดินดง
เดินดง
เดินมาตลอดแล้วจะมาพักที่วังจอกหลอกเหรอคะ
ใช่ ก็มาที่นี่แหละ
อื
อืม
ม
ปู่ฤาษีเดินดง
เดินดู
อืม
ใช่
อืม แต่แม่ชีเพิ่นถามว่ามาได้อยู่บ่ปู่
ฮะ แม่ชี้ไหนอีกอะ
เออปู่ฤาษีเนาะเพิ่นแม่ชีเพิ่นก็อยากเดินทางมาก็มาได้คือกันบ่ปู่
อืม อืม
ได้
โอ้
อืม
ไม่ห้ามใครๆทุกคน
เด้อันนี้ถามเผื่อเฉยๆหรอกเผื่อเพิ่นรับชมอยู่
เออถ้ามีจิตศรัทธา อ่า
อืม
มาพักอยู่ชั่วบางชั่วคราวแต่ว่ามันไม่สะดวก
อืม อ่าบอกไว้ก่อน
อืม อ่า
บอกไว้ก่อน
ว่าแม่เที่ยวมาแล้วเทศกุดไทยอยู่นี่จังหลัง
เออ
อืม
เออ
อืม
มามาแม่เที่ยว
เออ
พอใหญ่แล้วก็แย่ไปงั้นอ่ะ
อ่าบรรยากาศไม่เป็นไรพ่อดิ
อ่า
เออ
เย็น
อืม
เทศกุดจังหลัง
ๆนั่นแหละ
เพราะว่า
อยู่
เออ
ญาติเราก็เป็นแม่ชี
เอือดอยาก
โอ
นะ
โอ้
ญาติ้เรา
แม่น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 
เออ
สายบุญ
ญาติก็เป็น
เออแม่นแม่น
เอาเอา
แม่ชีอยู่แล้ว
เออ
เอาแผ่นหินเลยเนี่ย
อืม
อืม
เออแผ่นหิน
อ่า
แต่ว่าต้องการ
นี่เฮ็ดแนวแอมเนี่ย
มันกว่าไพ่พอดีเนาะ
เออ
พูดแล้วพูดแล้วกว่าไพ่มัน
แถวนั้นน่ะ
ข้างล่างอยู่เต้
ทางทางใต้พุ่นเนาะพ่อเนาะ
ครับต้นต่อไป
ใช่
อันนี้กับบรรยากาศชิวๆนะพี่น้องปู
นั่นแล้ว
อ่า
ว่าอารมณ์ดีหลายตั้งแต่มือได้อันเก้า
โอ้ยมีความสุข
เก้าสี่สองมา
อืม
อืม
บ่ปู
ใช่
อืม วันนั้นน่ะเนาะ
แต่ว่า อ่า
เก้าสี่สองพี่น้องพญา
อืม
เอ่อ
เป็นยังไงกับพ่อเก้าสี่สอง
โค พญาควาย
ควายพญาควาย
อืม
คือก็ว่าควายอย่าเป็นอะไรจะไปตีอย่างอื่นอีก
อืม อืมไปตี
ตีได้แค่สี่สอง
ครับผม อื
โอ้ล้างได้ตัว
ม
เอา
นี้มาแล้วอารมณ์ดีเลยบ่
ผู้ขุดแบงสีเป็นตัว
ใช่
ปูอารมณ์ดีเลย
มากก็
อืม
เดี๋ยวก็ว่าไปเลี้ยงใส่
เลขเข้าอยู่ละ รอบนี้
เก้าสี่สองนี่เนาะปูเนาะ
เก้าสี่สอง
อืม
อื ม
ออกไปแล้วก็ เอฟ ซี ก็โทรมาติดตามถาม
ว่า
ครับ
ถูกใจ
นะ
เดี๋ยวให้ผู้
ถูกตัวไหนล่ะพ่อถูกใจ
ถูกใจอีกแล้ว
ถูกใจอีกแล้วอ่า
โอ้
อ้าว
โอ้ยดีดีดีถูกใจ
คุยกันแล้วก็
อืม
ชอบแล้วว่ากันอ่า
ว่า
นี่แหละนานาจิตตัง
ว่า
หน้าหน้าจิตตัง
เออ
โอ้เพิ่นเพิ่นมักตัวนี้ก็มีก็หลายคือกัน
อืม มัก มักหลายตัวนี้
โอ้เก้าสี่สองพี่น้อง
เก้าสี่สอง
มือนั่นปูเขียนให้เก้าสองนะ
อ่าวันนั้นน่ะเก้าสอง
เออนั่นแหละ เลยมาบอกย้ำอีกว่าควายมันไปไหน
อ่า
ค่ะ
พ่อควายสองตัวพ่อจะตีอะไรแบบนี้
เออ เออ
ก็สี่สองล่ะ
นะ
อืมนั่น
นั่น
นั่น
เก้าสี่สองคือว่าถือกับตัวน่ะ
เออ
อ่ะถูกแล้ว
โอ้ ถือแล้วเนี่ย
อ่า
โอ
นั่น้
กล้วยสองตัว
ถูกแล้ว
อ่า
อืม
กล้วยมันก็สี่เนาะ
อ่า
โอ้
อันบ่สี่สี่สองนะ
ฮะ
เฮ้อ
อ่า
ด้านด้านไปทั้งหน้าสี่สี่สอง
นั่น
สี่สี่สองละ
อืม เอา
โอ้มีโอกาสที่กัน
ไม่มีโอกาสได้แล้วนี่
มีโอกาส
เพราะว่าเอ่อกล้วยงามสองตัวตัว
สี่สี่สอง
เอฟซี เขาก็ว่างั้นอ่ะปูว่าเบิ้ลมันต้องเป็นสี่สี่สองว่างั้น
เอ
เออสี่สี่สอง
อื
อ
เลยล่ะ
อืม
ม
โอ
ก็เป็นไป้ได้
กล้วยสองตัว
อืม
เลขวันสี่เบิ้ลทั้งหน้าได้ด่ะคันแม่นน่ะ
อืม
อืม
อ่าถ้าจะเบิ้ลเบิ้ลหน้าเลย
เออเบิ้ลหน้า
สามตัวนี่
เออสามตัวเบิ้ลหน้าเลย
เอา
ว้าวหน้าหน้าคิดตังค์พี่น้อง
อ่า
อ่า
เพื่อเพื่อมีโชค
ค่ะ
ครับผม
คิดทางซ้าย
เอาไป
โชคไปมันมันแต่ว่าสี่สองอย่าทิ้งนะ
อ่า อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
อืม
อย่าทิ้ง
อืม สี่สอง
อืม
อ่า
สี่
โอ้
แต่วันแรกๆเราก็ปู่มาเขียนให้เก้าสองหรือสองเก้าเก้าสอง
สี่สองเลยเบิ้ลหนาสองตัว
เก้าสอง
เก้าสองครับ
เก้าสอง
ใช่ไหม
อืมอืม
อืมแต่ว่าตีลังกานะบาทนี่
อืม
อืมไม่ใช่เก้าสอง
ตีลังกานะ
อืมมันก็เป็นปริศนาอีก
โอ้
อ่า
อืม
อ่าใช่ไหมนี่คือวันนั้นวันพระวันนั้น
อืม
วันพระกี่ค่ำละสิบห้า
อ่า
อืม
ค่ำนะ
ครับผมวันนั้นปู่เขียนให้เนาะ
อืม
เขียนใส่กระดานให้นี่พี่น้อง
อืม
เก้าสอง
ค่ะ
อืม
เก้าสอง
กำลังจะอ่านกลับตีลังกาจังสิละพี่น้องเนี่ยกลับตีลังกาลงมาเป็นแบบนี้กลับปีน
เก้าสองมันกลับจะเป็นอะไรล่ะบัด
อ่าปีนขึ้นปีน
พวกแก้ว
สองตัวบัดนี้
ลง
ฮะ
หกสองไปแต่ตัว
นั่น
อืมนี่เมื่อเขียนให้สิ
เออเลขเบิ้ลนี่จะเก้าเก้าสองละบัดนี้
อ้าวคัดคัดสิเบิ้ลเต้
อ่า
เออขันที่เบิ้ลนาละบัด
อ้า วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
เออว่าสี่สี่สองคู่ไหม
เออ เออ
ขันเดียวเก้าก็ต้องเก้าเก้าสองขันเดียว
โอ้
เออคัด
สี่ก็สี่สี่สอง
เออ
ถ้าเน้นเก้าเต้
เออเก้าเก้าสองละบัดนี้ขันเบิ้ล
อืม
เกิดเกิดตั้งแต่วันเลขออก
เนี่ย
ครับ
มันก็เกิดมีสอง
อืม
อ่ามีสอง
ใช่
อืม
อ่าเพราะว่าเด่นสองอยู่แล้วเพราะว่าต่องวดปูให้สองแปดสอง
อืม อืมเห็นสอง
อืมมีสองสองสองเนาะพี่น้อง
อืม
อ่าแต่ว่าบานนี้ก็มาเป็นสี่สอง
เลข ถ้าใครมักเจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะปู เจ็ดเจ็ดแปดค่ะปู
อ่า
ให้ไปซื้อรัฐบาล
ครับ
หมุน
สามตัว
คู่หน้าคู่หลังเออสามตัว
โอ้สามตัว
เจ็ดเจ็ดแปด
นา นาหลัง
อย่างเดียวนี่แหละไปซื้อ
โอ
ของรัฐบาล
้ สามตัวหน้าสามตัวหลังเจ็ดเจ็ดแปดได้พี่น้องเด้อ
ใช่ หรือแปดเจ็ดเจ็ดก็ได้แค่นั้น
อืม
อ่า
แหละ
เพราะว่า
อืม
ไปของรัฐบาล
ครับผม
ยิบ
แต่สองแปดสองกับกับกับเก้าสองกับสี่สองนี่
อ่ะ
อ่า
เป็นอยู่แค่นั้น
โอ
อื้ ม
เอาพี่น้องเอ้ยฟังแล้วเด้อฟังเอาแล้วเด้อเนาะ
ต่องวดเห็นไปพี่น้อง
สองแปดสองกับเก้าสี่สองนี่อ่าเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
บอกมาให้
เอาต้องสั่นตัว
อืม
ท้ายรางวัลที่หนึ่งและก็เลขล่างสองตัวเนาะ
อืม อืม
สำหรับเจ็ดเจ็ดแปดด้วยว่าแปดเจ็ดเจ็ดอีกอย่างน่ะ
อ่า
เอาสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อาจจะ
อืม
หมุน
อืม
ครับ
หมุนสี่ครั้ง
อ่าหมุนสี่ครั้งสามตัวหน้าสามตัวหลัง
อ่ามี
อ่าไปหาหยิบจับ
นี่ เจ็ดเจ็ดแปด
ครับ
แปดแปดเจ็ด
ครับ
แต่ว่าแปดเดินดี
อืม โอ้
แปดยังดีคือเก่าเนาะปู่
เดินดีคือเก่า
อ
อืมแปดอืยู่จริง
ม เน้นแปดวงกลมให้ต่องวดเลย
ใช่แปดเดินดี
ๆโอ้ลมเย็นแล้ว
อืม เอาพิจารณาเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
เนาะเปิดเผยมาแล้วครับ
เปิดเผยมาแล้วบอกมาเอง
อืม
ครับ
ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าเลย
ก่อนยี่สิบเก้าครับผม
ก่อนเลย
อืม
เพราะว่าเพื่อให้ เอฟ ซี ไปหาจับรัฐบาลไว้คนละใบสองใบ
ครับผม
ค่ะ
แต่อย่าไปแย่งกันลาบแบ่งกันไป
หืม
อืมอย่าไปแย่งกัน
ครับผมเนาะยินสิมาสรุปให้ได้อพี่น้องเด้อสำหรับอ่าแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนครับผมเนาะปู่ฤาษีวังจอกหลอกเน้นมาแล้วครับผมเนาะก็อย่าลืม
ครับ
เนาะอ่าตัวที่
ครับผม
อ่าวงกลมให้ก็คือเน้นๆได้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด็ดขาด
โทรมาจากไหนเนี่ยครับผมมา
สองแปดสอง
ผู้ใดล่ะ
เก้าสี่สอง เนาะไปหยิบจับ
โทรผิดหรือเปล่าครับ
รัฐบาลไว้ครับผมเนาะสำหรับตัวกันตัวร่องก็ตามที่เห็นนี่ละพี่น้อง
โทรถึงผู้ใดล่ะเนี่ยเมื่อกี้
เนาะขอให้มีโชคมีหมาน้ำกันครับผมเนาะ
โทรถึงผู้ใดครับผม
จะจังรอติดตามมาชมมาฟัง
โทรมาจากที่ไหน
อีกต่อไปครับผม